Bild หนังสือพิมพ์ใหญ่เยอรมนีเล็งหั่นพนักงาน 20%ให้ AI ทำงานแทน Bild หนังสือพิมพ์รายใหญ่ของเยอรมนีเตรียมลดพนักงานนับร้อยตำแหน่ง โดยเฉพาะในกองบรรณาธิการ เพื่อเตรียมเป็นสื่อดิจิทัลเต็มตัวโดยให้ AI มีบทบาทสำคัญ สำนักงานต่างประเทศรายงานว่า บริษัทอักเซล พริงเกอร์ บริษัทแม่ของ Bild หนังสือพิมพ์ยอดขายสูงสุดของเยอรมนี บอกกับพนักงานผ่านอีเมลเมื่อวันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาว่า Bild จะลดพนักงานลงหลายร้อยตำแหน่ง ลดการตีพิมพ์ลง 6 จาก 18 ภูมิภาค ปิดสำนักงานส่วนท้องถิ่น 2 ใน 3 ส่วน อีเมลยังระบุอีกว่า อักเซล สปริงเกอร์ วางแผนว่าในอนาคตก็จะผลิตหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และบริหารจัดการนักข่าวส่วนภูมิภาคจากสำนักงานในกรุงเบอร์ลินเพียงแห่งเดียว ขณะที่บทบาทของบรรณาธิการ ฝ่ายตัดต่อรูปภาพพนักงานพิสูจน์อักษร ลูกจ้างอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์จะไม่มีอยู่เหมือนกับทุกวันนี้ต่อไป ทางนี้อักเซล ซิงเกอร์ไม่ได้เจาะจงว่าจะลดพนักงานของ Bild เท่าไหร่ แต่ระบุว่าจะลดลง 3 หลักต้นๆ ขณะที่ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ แฟรงก์เฟิร์เตอร์ อัลเกไมเนอร์ Bild จะลดพนักงานลง 200 ตำแหน่ง จากพนักงานที่ตอนนี้มีอยู่ราว 1,000 คน ประกาศล่าสุดเกิดเมื่อ 3 เดือนหลังจาก มาทิอัส เจอฟเนอร์ ผู้บริหารใหญ่ของอักเซล ซิงเกอร์ เตือนลูกจ้างว่าจะมีการตัดพนักงานลงอย่างมีนัยสำคัญ อันเป็นส่วนหนึ่งของแผนเพื่อผลักดันบริษัทเป็นผู้ผลิตสื่อดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ โดยที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI จะมีบทบาทสำคัญ อย่างไรก็ตามโฆษกคนหนึ่งของ Bild บอกกับสำนักงานข่าว CNN ว่าการลดพนักงานครั้งนี้เกี่ยวพันกับการปรับโครงสร้างบริษัท ไม่ได้เป็นเพราะการนำ AI เข้ามาใช้ และย้ำว่าเทคโนโลยีนี้จะถูกใช้เพื่อสนับสนุนการทำงานของบรรดานักข่าว การใช้ AI จะสร้างเวลาและพื้นที่สำหรับการสร้างสรรค์ทางวารสารศาสตร์ให้กับ บรรณาธิการและผู้สื่อข่าว ที่ใดก็ตามที่มีการสนับสนุนจาก AI นักข่าวจะต้องตรวจสอบผลลัพธ์ที่ออกมาและตรวจสอบซ้ำอีกครั้งเสมอ แต่ในเมโมที่อักเซล ซิงเกอร์ส่งให้พนักงานกลับระบุว่า พวกเขาเริ่มดำเนินการเชิงรุกเรื่อง AI อย่างชัดเจน เพราะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแผนการเป็นสื่อดิจิทัลเต็มตัว และงานส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นั้นกำลังอยู่ในความเสี่ยง น่าเสียดายแทนที่เราต้องแยกจากเพื่อนร่วมงาน ผู้ที่ทำงานจะถูกแทนที่ด้วย AI หรือกระบวนการในโลกดิจิทัล หรือผู้ที่ไม่สามารถหาที่ยืนของตนเองในธุรกิจใหม่นี้ได้ ด้วยความสามารถปัจจุบันของพวกเขา อักเซล ซิงเกอร์ระบุ อีกไม่นาน AI จะสามารถแทนที่การวางผังหนังสือพิมพ์ได้ทั้งหมด ที่มาของข่าว CNN ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ thairath.co.th